เขาอยากได้แบบนี้ จะทำได้เหรอ
นี่ เปิดตัวนักแสดงนำ
อัญญาลูก
ไปนอนอย่างนั้นนะคุ้มใจอะไรอ่ะ
วิธีดีดมากนะตอนนี้ แม่ทิพย์ต้องบอกว่าหุยลูกชายฉันเก่งมาก อยากให้ดูเบื้องหลัง
มันไม่ไปเบียร์ค่ะ
เกายิกเลยโอ้โหเป็นลิงเลย
เฮ้ย เป็นไรลูกโอ้ยทำไมผิวมันสักๆเงี้ยเราอ่ะ
ไหนขอมามีดูหน่อยสิอยู่แต่ในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ยผิวแห้งไหมเนี่ย
อืมผิวแห้งอ่ะ
มามี เราทำยังไงดีทำยังไงดี
นี่เลยครับ CeraVe ครับ
ไปคือแค่ว้าวว้าว
โอเคพอแล้วลูกเดี๋ยวมันเยอะเกินไปตรงไหนที่แห้งๆคันๆเมื่อกี้ลูกทาเร็ว
โอเค ที่เป็น ที่แห้งๆอะลูกตรงเนี้ยที่หนูเกาอยู่ใช่ไหม
โอ้ยเก่ง
โอ้โหย
ขอไปด้วยนะ
ทา CeraVe นะผิวจะได้ชุ่มชื้นไม่แดงไม่เป็นขุยแล้วก็ไม่อักเสบวันนี้นะเรามีไปถ่ายปกนิตยสารนะเราจะมาผิวแห้งเป็นขุยไม่ได้นะลูกเดี๋ยวจะไม่หล่อนะหนึ่งตรงหน้าด้วย
ใช่ แล้วไม่ได้มีแค่สองคนเท่านั้นนะสี่คนไปเลยจ้า วันนี้งานสี่คนนี่ลูกสาวยังหลับอยู่ใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหม
นั่นสิ ทาหน้าทำไงที่มามีสอนทำไง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกนี่
ลูกคือแค่นั้นผลจะได้ไม่เหี่ยว
พี่ที
พี่ดีพี่ดีทายนะเว้ยพี่ดี พี่ดีหายไปไหน พี่ดีน้องเพ
คนนี้ใคร
A box.
อืมผิวนุ่มจังเลย อืมผิวนุ่มมากๆ
การทา CeraVe ทุกวันนะคะจะช่วยทำให้ผิวไม่ด้านนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กสองเดือนขึ้นไปเลยค่ะเพราะว่าผ่านการพัฒนานะคะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและเขาก็มีส่วนผสมของเซรามายด้วยนะคะช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะเธอก็ควรต้องทาด้วยรู้ไหม
โอ้ยเราทาประจำอยู่แล้วเวลาเราเดินผ่านเราก็ควักเข้ามาทาเลย
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอควักแสดงว่าเธอใช้ตัวนี้ที่เป็น moisturizing cream ใช่ไหม
อ่ะใช่แล้ว
แต่สำหรับเรานะเราจะใช้ตัวนี้เป็น moisturizing lotion อันนี้เราจะทาตอนกลางวันแต่ถ้าเป็นกลางคืนนะเราก็จะโบกตัว moisturizing cream แบบหนาๆไปเลยเนื้อเขาจะต่างกันตัวครีมตัวนี้เนี่ยนะมันจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากแต่ถ้าเป็นโลชั่นเนี่ยก็จะเป็นคนผิวแห้งปกติแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้นะก็คือเหมือนกันเลยผิวนุ่มวันนี้เราจะไปถ่ายแบบใช่ไหม
อืม
เราจะพกแบบนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลลิลิตรจ้าพกพาสะดวก
อ๋อ เพราะว่าที่สตูเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปิดแอร์เย็นมาก
ใช่
และผิวก็จะแห้งไม่ต้องควักก็คือใช้ได้ง่ายๆเลยแต่ที่เราบอกว่าเราใช้แบบควักเนี่ยเพราะว่าเราชอบเนื้อครีมเขาเพราะว่าถึงเนื้อครีมเนี่ยเขาจะแบบว่า rich นะแต่ว่าพอเวลาทาไปเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะเลยอะ
อืมพอทาตัวนี้นะมันจะเหมือนมีอะไรเคลือบผิวเอาไว้ตื่นเช้ามานะผิวนุ่มมากเลย
ไอ้บ้าใช่เลยได้
เราแนะนำนะว่าตอนนอนอ่ะเธอควรจะเอาอะไรมาอุดหูด้วย ลูกร้องเสียงดังมากเลย และ CeraVe นะครับเขาเคลมว่าชุ่มชื้นนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ แล้วก็สามารถทาหน้าได้เลยครับใครอยากทาครีมกระปุกนี้
ไอ้นี่การจับ ยาย
ถูแล้วก็ทาแขน ทาแขน
ตาได้
อ่าใช่ อ่ะควักอีกนิดนึง
อ่ะควักอีกหน่อยนึง
ใส่มือ
เฮ้ยดีดี
ใส่มือ
ทาแขน ทาแขน
กะลิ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 
ทาแขน ทาแขน
วันนี้ไปถ่ายหนังสือ
ใช่
นิตยสารครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้
ใช่
ของ
ของลูก
ของเรา
เขาไม่ได้เอาพ่อกับแม่นะ เขาเอาลูก
<laughs> ได้ ก็น่าจะเป็นอะไรที่มันดูวุ่นวายดีนะ
มันวุ่นวายแน่ๆอยู่แล้ว แต่จะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวต้องไปดู
ไปไปเลย
มามี ไปเลย
ดูมันเป็นแบบ
เช็ดเลย รู้ไหมทำไมต้องมาเช็ด
CeraVe เขาเอาไว้ทาที่ไหนลูก
ทาที่ไหน
ทาที่กระจกหรือทาที่ตัว
ทาที่ตัว
เออ แล้วทำไมหนูเอามาทากระจกล่ะ
ไม่ใช่ที่แปะ
นั่นแหละ เอามาแปะได้ยังไง เช็ดให้สะอาดเลย
สะอาดเลย
โอ้
ยังดูสิลูกเนี่ย
แต่จะว่าไปแล้วกระจกต้องเงาขึ้นเหมือนกัน ทีมาทา
แล้วทำไมผมเธอเป็นอย่างนี้เนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เช็ดให้สะอาดเลยน้องพียังไม่สะอาดเลย
เช็ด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 
เช็ดเลยออกแรงหน่อย
ไม่เอา สะอาดแล้ว
ตอนนี้จะเช็คงาน เต็มเลยนี่
อยู่ไหนแล้วนี่
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
เออเจ็บมาน้องผีมาน้องผี
เบาๆสิ
ไม่ต้องพี่ไปนั่งทับขาเขา
ไป เปลี่ยนชุด เดี๋ยวจะไปถ่ายแบบแล้วลูก อ่า เบก้า
<laughs>
น้องพี่พร้อมยังพร้อมทำงานยัง
พอยัง
มาแล้วลูกสาวมาแล้ว
น้องพีระวังหล่นนะลูก
โอเค
อ่ะสงบเสงี่ยมแล้วเนาะได้ขนมแล้วสงบเสงี่ยมเนาะกองทัพเดินด้วยท้อง เฮ้ยลุง มอบตำแหน่งให้นะตากล้อง
ได้สิ ได้สิ เท่ปะ แทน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 นี่เปิดตัวนักแสดงนำ นี่แบบนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ
นี่หมอมีเพิ่งทาครีมเสร็จเองนะ
ครีมของอะไรอ่ะ
คิวก็ยังไม่ได้เขียนนะคะ
โอ้ย I woke up like this หรอ กันไปมุย
ไม่ต้องเลย
เขาก็แฝดคุณพ่อแฝดเหมือนกัน
<laughs>
ให้ไหมคะ ให้ไหมให้ลุงเอ็มไหม ขอบคุณค่ะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูความวุ่นวายนะครับ
อุ้ยมานุก่อนแล้วนะ
บิวบิวบิว
น้องพีน้องพีมานุก่อนแล้ว เดี๋ยวมานุจะไปถ่ายแล้วนะก่อนจะโอ๊ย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 ก่อน
โอ้โห อ่าอ่างงแงไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาลองให้ แต่อัญญาโอเคนะเนี่ย ชิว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  พี่ดี นี่ไม่ลงเลยอ่ะ จะหลับแล้วด้วย จะหลับแล้วเหรอลูก ไหนเขาทำท่าชนยังไงครับเขาทำท่าชนยังไงต้องหันมายิ้มด้วยเขาบอกว่าต้องหันมายิ้มด้วย
ไหนไหน ยิ้มหน่อยเร็ว
โอ้ยไทร อะไรวะ ไทรเซราทอปแย่แล้วชนอีกทีเลยชนอีกที
อัญญา
ไอ้บาเต้นละ คนเยอะ อัญญาลูก
อัญญา
ไหวไหม เออเดี๋ยวละ มา
ไอ้ว่า ไอ้ว่า
น้องพีก็มาอ่ะ
เอามาไหม เอามานี่ก่อนลูกออกมาก่อนพี่ครับ ทำไมอ่ะไม่เอาสิ
คนนี้ชอบคนนี้ชอบ ไอวาชอบถ่ายรูปค่ะ อัญญา อุ้ยอย่าอมสิลูก
เช็ดไปแล้ว
อ่าโอเค
รออยู่แล้วพอมองนอน พออยากนอน ไม่ไหวแล้ว
นี่มามีแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่คนนี้เติมพลัง เดี๋ยวต้องปิดแล้วนะครับ เฮ้ เฮ้ สวยจังเลยค่ะ ค่ะ โอ้โห สวยไหม
นางดูพอใจนะยิ้มให้กระจก
เอามองกล้องเขาด้วยสินี่อันนี้อันนี้นี่
ลงมาปุ๊บแล้วนอนเลยนอนเลย
พ่อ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 โอเค อ่า งั้นแหละ
น้องพียิ้มด้วยสิลูกไปนอนอย่างนั้นนะกุ้มใจอะไรอ่ะ
ดีใจดีใจ
อันนี้ก็คือ มามีเซ็ตเสื้อเองนะครับเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มีกี่หน้านะ เขาใช้กี่หน้านะ สิบห้าหน้าจ้ะ ตอนนี้ได้ไปประมาณกี่หน้า หกหน้า หกเจ็ดหน้า เขาอยากได้แบบนี้ จะทำได้เหรอ <laughs> แบบนี้อย่างเงี้ย จะทำได้เหรอ ปกติถ่ายเด็กเยอะไหมครับ ถ่ายเป็นเล่มอ่ะถ่ายถ่าย
ถ่ายเฉพาะเล่มเด็กครับ ที่มีเล่มเด็กปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แต่อันนี้กลับไปก็ต้องกินยาลดไมเกรนหน่อยนะ <laughs> ยิ้มยิ้ม <laughs> ผมเพราะกล้องพี่อยู่ตรงนี้ไง <laughs> สวยค่ะ ดีนะเนี่ยผมเริ่มขึ้นแล้วอะไม่งั้นแล้วก็ โอ้โห แฟชั่น สวยครับ คนแต่งตัวน้อยๆ
อัญญา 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 อัญญา
ให้ให้มามีเป็นคนสั่งก็ได้มามีมามีสั่งเป็น ต้องยิ้มหวานอ่ะยิ้มโอเค Turn around โอเค ยิ้มฉลามหน่อย
พี่ดี พี่ดี พี่ดีจับไหล่น้องได้ไหมพี่ พี่ดีน่ารักมากเลย
ไหนคิดเช่นเขาพูดอะไรมั่ง
เขาบอก I like to eat
I like to eat โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้โห พี่ดี upside down หัวเกิน สะโพกแทบหัก
เอออ่ะอ่ะคนออกไปแล้วคนคนไปแล้ว ท่าไม้ตาย แมวพูดได้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไอวาก่อนไปโอ้โอ้ไอวาก่อน วิธีดีดมากเลยตอนนี้
วิ่งใส่เลย
อะไรอ่ะลูก อารมณ์ดีจังเลยอ่ะพักก่อนนะครับ ต่อไปเป็นพ่อพ่อกับมามีแล้ว
ต้องได้แล้วครับ
มันดูยิ้มเบื่อนิดนึงอ่ะ
ลูกสาวก็จะโดนแซวตลอดว่าลูกสาวเดี๋ยวนี้ก็คือชอบหยิบอีรถเหล็กอะมาไถๆแล้วก็บื้อบื้อบื้ออย่างเงี้ย
ใช่หรือเครื่องบินอย่างเงี้ย เขาทำเสียงนะ
เศร้าใจมากๆหนูคิดถึงใครไม่ออกเลย ให้หนูรู้ว่าแบบหนูยังมีพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้เสมอเลยและที่ แล้วก็พร้อมที่จะแบบฟังปัญหาของหนูแก้ให้อุ้ยระวังลูก มานี่พ่อแก้ให้
ไอ้วะไอ้วาดู ไอวาดูนี่นี่ไอวาดูนี่ เอ้ย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไป Happy birthday เขาไหมเราอ่ะ
ไป บ๊ายบายลูก
วันนี้น้องพีไม่ยอมนอน
ไปหลังนี้
น้องพียืนแบบพ่อไม่ได้หรอก
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ
ต้องจัดต้องจัดเสื้อเขาใหม่ก่อน
ให้น้องพี่หมดเลยเหรอคะถามสิ ได้เลยได้หมดเลย ขอบคุณครับหล่อๆด้วยขอบคุณครับหล่อๆไม่ไม่ไม่เอานี่
น้องพีขอบคุณครับสิ ว่าสวยๆครับว่าสวยๆ
นี่
พี่ที นี่ไอวาก็มา
นี่นะแม่ทิพย์ต้องบอกว่าคุยลูกชายฉันเก่งมากอยากให้ดูเบื้องหลัง
<laughs> ใช่น้องพีใช่ไหม
น้องพีน้องพี
เออ ไอวาลงไปเต้น ฉันคือซุปเปอร์สตาร์ตัวจริง ไดโนเสาร์ร้องไงคะ อ๋อร้องอย่างเงี้ยเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อดทนนะครับบ๊ายบายนะสวัสดีนะทุกคน
อัญญาอัญญา bye bye พ่อสิลูก bye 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 เฮ้ยทำไมเป็นนี้เป็นอย่างนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายเก่งมากเลยบ๊ายบายเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันนี้จบแล้วครับแค่นี้ บ๊ายบายปิดเลย